แดงระเริงร่าเหลืองอารามงามตาธงพลิ้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอัญชนาเจือบุญค่ะ จบมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ จากที่เรียนมา ห้า ปีก็รู้สึกดีใจที่เป็นครูของพระราชาค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรี เรียนอยู่ที่นาเขาวอคอก่อนเก่าวิทยาลัยครู สอนคนสอนคนให้เป็นครู
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิภาดาจินกจินกวีค่ะ จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ คณะครุครุศาสตร์เอกคณิตศาสตร์ค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจค่ะ ภาคเพียรเรียนมา ห้า ปีค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่ค่ะ ที่คอยส่งเสียให้เรียนจนจบปริญญาตรีค่ะ
เป็นบัณฑิตของพระเจ้าอยู่หัวได้เป็นบัณฑิตบัณฑิตของพระราชา
สวัสดีค่ะ ชื่ออนุมาพรหมจันทร์ค่ะ เป็นดุษฎีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ ความรู้สึกที่ได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตวันนี้นะคะ ก็เป็นความ ภูมิใจนะคะ เป็นเกียรติเป็นศรีของตระกูลนะคะ ก็ถือว่าภูมิใจมากค่ะ
มหาชัย แดงเหลืองแห่งเขามหาชัย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรี เรียนอยู่ที่นาเขาวอคอก่อนเก่าวิทยาลัยครู สอนคนสอนคนให้เป็นครู
สวัสดีค่ะ อ่ามายุวดีภาษีจบจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชคณะครุศาสตร์สาขา สาขาวิชาบริหารการศึกษา รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่มารับปริญญาในครั้งนี้ จะนำความรู้ที่จบมาไปพัฒนาประเทศค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ได้เป็นบัณฑิตของพระเจ้าอยู่หัวได้เป็นบัณฑิตบัณฑิตของพระราชา